วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องยนต์ดีเซลในตำนานจาก Mercedes-Benz ครับ OM 654 ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องยนต์บล็อกเนี้ยเจ๋งแค่ไหนครับ เครื่องยนต์ดีเซล OM 654 ตัวเทพเครื่องนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งบล็อกครับ น้ำหนักเบาครับ ทนความร้อนได้สูง ลดแรงสั่นสะเทือน ลดเสียงครับ เงียบกว่าเครื่องดีเซลรุ่นเดิมครับ ระบบหัวฉีดแรงดันสูงครับ หัวฉีดเป็นแบบเปียโซ่ครับ เผาไหม้สมบูรณ์สะอาดหมดจด ลดควันดำ เสียงเบา และประหยัดน้ำมันสุดๆครับ มีระบบ AdBlue ครับ และระบบบำบัดไอเสีย เรียกได้ว่าอยู่ในมาตรฐานของยูโรซิกเลยทีเดียวครับผม ยังจับคู่กับเกียร์ เก้า G Tronic หรือ เก้า Speed นั่นเองครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ เรียกได้ว่า สิบเจ็ด สิบแปด ถึง ยี่สิบ กิโลลิตรนี่สบายสบายเลยครับ หากต้องการเป็นเจ้าของรถยนต์ c สอง สอง ศูนย์ ดี ที่มีเครื่องยนต์ดีเซลระดับเทพแบบนี้ ติดต่อ Keng Rajchakru ได้นะครับ สวัสดีครับ